ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม ไปวันนี้ก็ มารวมกันหน่อยนะจ๊ะกระต่ายโฉด <laughs> เดี๋ยวไปไหนกันนะตอนนี้มี6คันนะจ๊ะ สีดำ3คันสีแดง 2เก็บไปก่อนเลย ไป โอ้โหรถบานเลย โอ้โหหนีกันหมดเลยว่ะ ขับกันเร็วแท้ มีแต่สายซิ่งวะเฮ้ย <laughs> โอ้ย ดีวันนี้ใส่ชิวใส่มานะมองเห็นทางอะ ใช้สมาธิหน่อยในการขับรถ <laughs> ก็วันนี้ไม่ได้พูดเลยนะวันนี้ผมก็ วันนี้จะไปไหนวันนี้จะไปงาน meeting ของศูนย์นะ Honda Big Wing พระราม 5จ้าขอจัดเด็บ มาให้ดูมันต้น GP ไง อันนี้เราก็ไปกันสายแล้วไม่เป็นไรหรอก ไปก็ขับไปเรื่อยๆขับไปเรื่อยๆ มาถึงแล้ว วงเวียนพระราม 5ดูแล้วคนน่าจะเยอะอยู่นะ แต่ แก๊งนี้ไปช้านิดนึง นี่ วงเวียน อยู่ไหนวะ ถึงแล้วล่ะ ขอทางหน่อยครับ โอ้ย จบแล้วมั้ง MotoGP อ่ะ ถ้า โอ้ย โอ้ยคนเยอะเว้ย โอ้ยไฟมันช้อนตา ครับ โอ้ย โอเค <laughs> เข้าได้ไหมล่ะ อันนี้ครับ <laughs> อ๋อ สวัสดีครับ
ให้ผมนำด้วยไง
<laughs> โอ้รอบกรุงเทพมาแล้วมั้ง
วันนี้สองรอบอะคิดดู
<laughs> โอเคถึงกัน โอเคในงานก็เดี๋ยวไปชมในงานกันนะจ๊ะไป
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
นี่แล้วเราก็จะมาดูรถกันนะจ๊ะ มาดูทีละคันเลยดีกว่าไหม เริ่มจากไหนก่อน วันนี้ก็มากันแบบ10เฮ้ยใช่ไหม10 ลำใช่ไหม2 4 6 8 10 10 ลำ ไอ้คันม่วงมัน แหลมใช่ไหม <laughs> สวยไหมจ้าสวยไหมจ้ามาดูแต่ละคันแต่ละคันดิคัน นี่ดูคันนี้ สีแดง โคตรแจ่มเลย นี่ดู กระต่ายโฉดนะจ๊ะ เป็นกลุ่มเฉพาะนะครับของ CBR650R ครับ เป็นกลุ่มเฉพาะนะจ๊ะเฉพาะ สวยไหมสวยไหมดูคันนี้ อาจจะดูเต็มๆไม่ค่อยได้นะ ดูคันที่2ต่อคันที่2ทำลายมาเนี่ยเหมือนตัวพันเลยไหมดูล้อดิ ทองโครเมียม นี่ ชอบตัวนี้ปะล่ะชอบตัวนี้ปะล่ะเป็ด <laughs> โอ้โหยังสวยจ้า นี่คันต่อไปเลข88คันนี้ก็สีแดงนะจ๊ะ ท่อกับท้ายแจ่มจริงๆนี่ดูคันนี้คันต่อไปคันที่4ไงสีแดงสีแดงตอนคืนนี้มันแจ่มไหม มาต่อไปเอ้ยคันนี้ไม่ต้องพูดละ ไม่สวยรถใครไม่เอาคันนี้สีดำสีดำนี่ก็แจ่มนะจ๊ะแต่งเยอะเหมือนกันนะจ๊ะคาร์บอนนี่ มีวิงด้วยมีวิงได้ปะ มีวิงด้วย โคตรเท่ครับโคตรเท่อะ <laughs> ว่าอยากจะใส่มั่งนะ เท่อะดูอีกคันหนึ่ง คันนี้ก็สีดำไงนะ สีดำ คันนี้นี่ เป็ดเดี๋ยวนี่ เป็ดหน้าแบบพับจี ดูไงนะ เป็ด <laughs> โคตรน่ารักอ่ะเดี๋ยวมาติดบ้างดีกว่า <laughs> อย่างเท่อะมาคันต่อไปคันนี้คันที่7เฮ้ย7นี่เน้นแบบ เน้นแบบดำแดงนะ ขอบล้อนะสติ๊กเกอร์สีแดงแล้วกันนะ การเบรกแดงฝาปั๊มแดง แจ่มไหม สวย ดำตัดแดงนิดๆมาดูคันนี้นี่คันนี้คันที่9นะจ๊ะ คันนี้ ดำดุเลยวะ ลอกสติ๊กเกอร์ออกด้วย เป็นดำนะจ๊ะดูท่อดิ โอ้ ท่อ สวย ท่อไทเทเนียม คันนี้คันที่10คันที่10นี่ก็ เพิ่งเปลี่ยนท่อมานะจ๊ะ ทรงสวยขึ้นเยอะเลย สวยจ้า มานะมาดูรวมๆกันนะจ๊ะ รวมดูรวมๆไม่รู้ว่าในกล้องมันจะแบบชัดไหมอะ มันก็จะแบบ มืดหน่อย ฮะ เอ้ยมันไกลไปป่ะเนี่ยมาใกล้ๆหน่อยอ่ะ สีแดงไล่มาไล่มา4คันแล้วก็สีอะไรก็ไม่รู้ตรงกลางแล้วสีดำ5คัน โอเคตอนนี้ก็อยู่ในไหนนะพระราม5ศูนย์ข้างในก็มี meeting มีคอนเสิร์ตนะจ๊ะ ก็ วันนี้เราก็มากัน กลุ่ม Honda มา เดี๋ยวก็ ไปชมบรรยากาศกันต่อนะจ๊ะ ไป ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับกันแล้ว ไป นี่ดูกติ ไป สวยๆทั้งนั้นเต็มแจมเต็มแจม ตัดรถแป๊บ ไปพี่เนี่ย ไป ไหมครับ <laughs> ดูใครดูนะออกมาก็แบบออกกันจะออกเร็วๆหน่อย <laughs> ไหนขอดูหน่อยคันไหนสวย โหยโดดูกติว่ะ แจ่มๆทั้งนั้นเลย ไปกันแล้ว
เจอกันเจอกัน
ครับผมพี่สวัสดีครับครับ
ไปเที่ยวไหนต่อเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวไปหาอะไรกินกันต่อ <laughs> ครับ
นมแถวราชดำเนินอ่ะ
ครับผม ไปพี่ ไปครับผม <laughs> ขับกันโหดจังวะ ไป กลับมาแล้ว หนาวเวลาคืนตอนนี้ก็กี่ทุ่ม4 ทุ่มแล้วกลับกัน โอเค ก็ผมก็ขอตัวลาไปแค่นี้นะครับผมถ้ามีก็เรื่องกดรักกันสักครั้งนะครับผม ไปนั้นนะจ๊ะ บ๊ายบายย่อ